สวัสดีครับผม เมนูง่ายๆครับ ผัดกะเพรากึ๋นไก่ครับ เป็นเมนูเขานะครับวันนี้ เอาน้ำมันลงกระทะครับ พริกกระเทียมตำผัดส่งกลิ่นหอมหอมนะครับวันนี้ พอส่งกลิ่นหอม เตะดังจังหน่อยก็เอาเครื่องในลงครับ เอาเครื่องในลงไปผัด พอผัดแล้วก็เอาน้ำล้างโคกครับลงไป น้ำเดือดน้ำยังแล้วก็ปรุงรสชาติครับ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสน้ำตาลซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำปลาปรุงตามใจชอบครับคนให้เข้ากัน พอคนให้เข้ากันแล้วเนื้อสุกเนื้อยังแล้วก็ ใส่กะเพราลงไปเลยครับเมนูนี่นี่เมนูจวดจาดครับ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ เฮ็ดแป๊บเดียวเสร็จครับ เป็นได้ที่ครับพร้อมเสิร์ฟ ผัดกะเพรากึ๋นไก่ พร้อมเสิร์ฟ จวดกันเด้อพี่น้อง เมนูยังไง เป็นเมนูเขาครับมื้อนี้ ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องจวด